อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว
สวัสดีค่ะ ชาว G Member ฟีฟี่เบลคเองนะคะ ก็ฟี่ขออวยพร GMM Grammy นะคะ ปีที่ ยี่สิบเก้า ขึ้นสู่ปีที่ สามสิบ นะคะ ก็ขอให้คนฟังเพลงของ GMM Grammy เยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้อยู่คู่คนไทยตลอดไปค่ะ
ก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบ แล้วนะคะของ GMM Grammy นะคะ Happy Birthday ค่ะ ถ้าเป็นหนุ่มก็เป็นหนุ่มใหญ่นะคะ ที่มีความสามารถนะคะ แล้วก็ฐานแน่นหนามากเลยนะคะ เอาละค่ะ ยังไงก็ขอ Happy Birthday นะคะ สามสิบ ปี Grammy Happy Birthday ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะเปาเปาวลีพรพิมลค่ะ
ั บ ออฟสุพนัทครับผมนี่วันนี้นี่เป็นวันแห่งความสุขของพวกเราเลยนะครับ
ใช่
ครอบครัว GMM Grammy นะครับผมเพราะอะไรครับเปา
เพราะว่าก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบแล้ว
ใช่นี่ผ่านมาแล้วยี่สิบเก้าปีนี่แบบไวๆเนาะโอ้
ไวมาก คือพวกเรายังแบบสดใสกันอยู่เลยใช่ไหมโอ้โห
ใช่ตั้งแต่เราเด็กๆจนตอนนี้เราแบบว่าก็ยังเด็กอยู่นะฮะทุกคนยังเด็กอยู่เลยสดใสมีรอยยิ้มกันนะ
เนี่ย ใช่ค่ะ
ยังไงก็ต้องขอเอ่อเอ่อกล่าวอวยพรกันด้วยแล้วกันนะครับ
อวยพร
ขอให้พี่ๆทีมงานน้องๆทีมงานของแกรมมี่นะครับศิลปินหรือครอบครัวของเราทุกคนเนี่ยมีความสุขกันมากๆเลยนะครับมีรอยยิ้มกันทุกวี่ทุกวันไปเลยครับ
ค่ะเปาก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ ในตึกแกรมมี่เลย <laughs> ขอให้มีความสุขมากๆ
อ่า
สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคน happy happy แบบนี้ไปอีกนานๆเลยแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ารักกันไปนานๆครับยูฮู
สวัสดีครับแคนเดอะสตาร์แปดนะครับก็วันนี้นะฮะวันครบรอบ สามสิบ ปีแกรมมี่นะครับก็ยังไงครับก็เป็นเด็กเพิ่งมาใหม่นะฮะก็อยากจะขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยกันครับอวยพรให้กับแกรมมี่นะฮะให้แปลว่าผลิตเรียกว่าเพลงที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ผลิตสื่อต่างๆ ที่มีคุณภาพให้กับคนไทยไปเรื่อยๆนะฮะยังไงก็อยากให้คนในบริษัทมีความสุขมากๆแล้วก็ศิลปินทุกคนมีความสุขมากๆครับจะได้ส่งความสุขให้กับทุกคนได้เยอะๆนะฮะขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะชะเอมนะคะ จาก X and Serenio นะคะ ก็อยากจะอวยพร สามสิบ ปีให้แกรมมี่นะคะ ให้เป็นเอ่อบริษัทที่ยิ่งใหญ่ใหญ่โตนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะ มีแต่บุคลากรดีๆ แล้วก็มีผลงานดีๆ ให้พวกเราชมกันเยอะๆนะคะ เอมก็เป็นหนึ่งในแฟนพันธุ์แท้ของแกรมมี่เหมือนกันค่ะ
มือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา